โต๊ะกราบพระที่เป็นงานไม้สักทั้งหลังนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะ หุ้มด้วยเบาะหนังเทียมสีครีมสวยแบบนี้เลยนะครับผมดูดีมีเสน่ห์มากนะครับ งานนี้เป็นงานไม้สักทั้งหลังนะครับผมเดินลายเส้นทอง ลงรักปิดทอง ประดับกระจกสีนะครับ ขนาดความสูงของเขานะครับผมสูง สามสิบ เซนนะครับผมด้านข้างนะครับ ยี่สิบสาม เซนนะครับผมและด้านหน้านะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนเดี๋ยวน้องเขาวัดให้ดูนะครับ หน้ากว้างก็คือด้านนี้นะครับผมสูง สามสิบ ลึก ยี่สิบสาม นะครับ หน้ากว้าง สี่สิบห้า เซนขนาดกระทัดรัดนะครับ แต่ว่าน้องเขาเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ กราบได้ตามปกติสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะสาธิตให้ดูนะครับ ความนุ่มของเบาะกราบนะครับกำลังดีนะ ทิ้งไว้หลาย ๆ ปีนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการย่วมลงไปนะครับผม สีครีมแบบนี้งานไม้สักโชว์เนื้อไม้ เดินลายเส้นทองลงรักปิดทองแบบนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทไม่แพงนะครับ อันนี้คือน้องเขาสาธิตให้ดูนะครับว่าเมื่อกราบไปแล้วเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบไหนนะครับผมเทียบมือให้ดูนะครับผมเนี่ยฮะจังหวะการก้มกราบพอดีกับช่วงฝ่ามือแล้วก็ศีรษะที่น้องเขาลงไปเลยเห็นไหมฮะอันนี้ผมค้างไว้ให้ดูนะครับผมเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โต๊ะกราบชิ้นนี้นะครับเป็นงานไม้สักคัดเกรดนะครับแล้วก็เบาะที่มีคุณภาพดีแบบนี้นะครับผมอยู่กันไปยาวๆเลยเป็นสิบปีเลยนะครับผมโต๊ะกราบไม้สักหุ้มเบาะหนังครีมสวยๆแบบนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับวิธีการสั่งแคปภาพนี้ครับพอแคปภาพนี้เสร็จเก็บภาพไว้ก่อน คลิกลิงก์ไปที่หน้าโปรไฟล์มันจะเด้งไปที่ LINE ส่งภาพนี้พร้อมแจ้งที่อยู่จัดส่งกับคุณน้องเจ้าหน้าที่ และเดี๋ยวคุณน้องเจ้าหน้าที่เขาจะประเมินค่าจัดส่งให้นะครับ ที่ศูนย์ใช้ระยะเวลาในการจัดส่ง สองถึงสาม วันก็ถึงที่หมายปลายทาง โต๊ะกราบสวยๆแบบนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทราคาไม่แพงเลยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง TRILAKBOOKS เอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมมีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ๆนะครับก็จะนำมาลงเสนอในช่องนี้เป็นช่องแรกๆเลย